สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง lirinnnfc ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเกม WhereWindsMeet ค่ะ ตามปกคลิปเลยนะคะ วันนี้ลิจะพาทุกคนไปทำ quest น้องกวางเทพตัวนี้กันค่ะ ตลอดทั้งคลิปนี้นะคะลิจะใช้ภาษาไทยทั้งหมดเลยค่ะสำหรับภาษาไทยนะคะ ต้องขอขอบคุณ Lagofast ด้วยนะคะ ทุกคน Lagofast นะคะ เป็นโปรแกรมลด ping ลดหน่วงนะคะ แล้วตอนนี้นะคะมีฟีเจอร์แปลไทยด้วยคลิกเดียวสำหรับเกม WhereWindsMeet ด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตอนนี้ทาง Lagofast เนี่ยนะ ได้แยกตัวการแปลเกมนี้นะคะ ทั้งแบบเวอร์ชัน Steam เวอร์ชัน Launcher แยก และเวอร์ชัน Epic ออกจากกันด้วยค่ะทำให้ใครก็ตามที่เล่นเกม WhereWindsMeet นี้ผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ก็สามารถเลือกลงติดตั้งภาษาไทยเกมนี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะทุกคน วิธีการก็ง่ายมากๆนะคะ ก็คือแค่ทุกคนนะคะโหลด Lagofast มานะ จากนั้นนะคะ ทุกคนก็เลือกเกม WhereWindsMeet ค่ะ พอทุกคนเลือกเกม WhereWindsMeet แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้กดแปลไทยด้วยคลิกเดียวค่ะ โดยที่ใครใช้ผ่าน Steam หรือ Launcher นอกข้างบนสุดเลยนะคะ แต่ถ้าใครใช้ Epic ก็เลื่อนลงมาที่หัวข้อ Epic นะคะ จากนั้นนะคะทาง Lagofast นะคะยังมีฟีเจอร์พิเศษพิเศษอีกก็คือฟีเจอร์ที่จะลด ping ลดหน่วง เพราะเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะมันก็จะมีการ พี วี พี กันนะคะ ใครที่ประสบปัญหา ping หน่วงหรืออะไรเนี่ย สามารถใช้ฟีเจอร์ตรงนี้ของ Lagofast ได้เลยค่ะ ด้วยการกดคำว่า Boost ค่ะ การกดคำว่า Boost ตรงนี้นะคะ ก็จะลด ping ลดหน่วง แล้วก็จะหาเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ ping น้อยที่สุดนะคะ ให้กับทุกคนไปเลยนะคะ และทุกคนนะคะก็สามารถใช้ตัวช่วยดีๆ แบบนี้ได้นะ ด้วยการที่จิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ โดยที่ถ้าเกิดว่าวันนี้ทุกคนใส่โค้ด Lirin นะคะ L I R I N นะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนสามารถใส่โค้ดตามคลิปที่ลิทำให้ดูได้เลยนะคะ ใส่โค้ด Lirin ลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะตกเดือนละ หนึ่งร้อยเก้า บาทนิดๆนะคะทุกคนคุ้มมากๆสำหรับเกม WhereWindsMeet ใน Lagofast ค่ะ สำหรับการแก้ไขปริศนาน้องกวางเทพนะคะ คุณจะผ่านไม่ได้เลยหรือคุณจะทำภารกิจนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าคุณยังไม่ไปตีบอส Void King ค่ะบอส Void King หรือภาษาไทยเรียกว่าราชาแห่งความว่างเปล่า ทุกคนต้องไปตี Void King ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อทุกคนตีบอส Void King เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้ teleport มาที่หมู่บ้านวิญญาณค่ะ ตามคลิปเลยนะ ให้ teleport มาที่หมู่บ้านวิญญาณค่ะ เมื่อทุกคน teleport มาที่หมู่บ้านวิญญาณแล้วใช่ไหมทุกคนก็เดินเลี้ยวซ้ายค่ะแล้วก็เข้าบ้านหลังที่ลิเข้าเลย แล้วก็ปีนบันไดไปชั้นสองค่ะ จากนั้นเลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็ไปบริเวณตู้ค่ะ ตรงตู้เนี่ยนะคะจะมีผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเหมือนแอปเปิลสีเหลืองๆนะคะ ก็คือผลไม้อายุวัฒนะนะคะ วางอยู่ในกล่องแต่ในคลิปเนี่ยลิเก็บไปแล้วเนาะ รวมถึงจะมีเอกสารต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถอ่านได้นะคะทุกคน โอเคพอเราได้ผลไม้ผลที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะเราก็ไปตาม mark เลยค่ะจะเยื้องซ้ายลงมาของหมู่บ้านเล็กน้อยหรือถ้าเกิดนับจากหน้าหมู่บ้านก็ตรงออกจากหมู่บ้านและออกขวาได้เลยพอเราได้ผลที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะก็ mark ไปตามคลิปได้เลยค่ะก็คือถ้านับจากในหมู่บ้านก็ให้เราตรงออกจากหมู่บ้านแล้วเลี้ยวขวาค่ะพอเราเข้ามาแล้วนะคะตามหมุดของเราแล้วเนาะตรงนี้นะคะจะเป็นเวิ้งที่เหมือนว่าจะมีหุ่นนะคะบูชารูปกวางนะคะจะมีหุ่นบูชารูปเทพเจ้ากวางอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะให้เราเดินมาตรงมุมซ้ายเล็กๆของลานพิธีที่ลิกระโดดเลยนะตรงนี้นะคะจะมีเอกสารอยู่นะคะก็เก็บและอ่านให้เรียบร้อยจากนั้นหันหลังกลับเลยค่ะแล้วให้เราเดินมาตรงซอกเล็กๆตรงนี้ค่ะตรงที่ลิยืนอยู่ตรงหันหลังกลับ แล้วก็นี่เห็นไหมมันอยู่ตรงข้ามกันเลยนะทุกคนมันอยู่ตรงข้ามกับลานพิธีเลยนะ ก็ให้เราควักธนูไฟออกมาแล้วยิงเข้าไปในความมืดค่ะ พอยิงเข้าไปแล้วนะคะจะพบว่าข้างในเนี่ยนะคะจะมีผลไม้แห่งอายุยืนหรือผลไม้อายุวัฒนะอยู่นะคะก็เก็บมานะคะเราก็เก็บเอกสารมาด้วยนะเท่ากับตอนนี้เราก็จะมีผลไม้ทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันเนาะจากนั้นนะคะเราก็จะไปกันต่อค่ะโอเคจากนั้นให้เรา teleport ไปที่ป้อมพยัคฆ์ที่เดิมค่ะป้อมพยัคฆ์ที่เราจะไปดูน้องกวางนั่นแหละให้ทุกคนนะ mark map ตามคลิปลิได้เลยนะคะถ้าคลิปนี้เร็วไปช้าไปหรือยังไงก็ลอง slow คลิปดูได้เลยค่ะเมื่อเรา teleport มาที่ป้อมพยัคฆ์นะคะให้หันหลังกลับค่ะพอหันหลังกลับแล้วนะคะทุกคนจะเห็นว่าเดินมานิดเดียวนะคะจะมีลานโล่งๆกว้างๆนะคะเป็นลานกลมๆกลมๆที่มีหุ่นเหมือนกับที่ลานพิธีเมื่อกี้เลยนะคะรวมถึงนะคะมีชาวบ้านนะคะที่สวมหมวกและสวมหน้ากากประหลาดๆเนี่ยนะคะอยู่ด้วยเนาะก็คุยกับชาวบ้านให้เรียบร้อยนะคะเราจะค้นพบว่าชาวบ้านเนี่ยเหมือนว่ากำลังพูดถึงต้นไม้แห่งอายุยืนหรือต้นไม้แห่งอายุวัฒนะอยู่นะคะให้เรานะคะนำเมล็ดผลไม้ยืนยาวเมล็ดตัวนี้นะคะจะได้จากการตีวอยคิงนะคะบอสวอยคิงอย่างที่ลีบอกนะต้องตีก่อนเมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะให้เราปรับเวลาค่ะปรับเวลาไปเลยค่ะให้มันข้ามวันจะกี่โมงก็ได้จะยี่สิบสี่ชั่วโมงในเกมชนกันก็ได้ขอให้แค่มันข้ามวันเมื่อปรับข้ามวันเสร็จแล้วนะคะให้เรานะคะมาสังเกตมุมซ้ายล่างๆเล็กๆตรงใกล้ๆคนยิงธนูนะคะสัญลักษณ์คนยิงธนูนะคะจุดที่ลิจะพาทุกคนไปมันอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ พินตามคลิปเลยโอเคพอเรามาถึงที่หมายนะคะเป็นก้อนหินที่เหมือนมีสัญลักษณ์ของกวางเทพอยู่นะคะให้เราอ่านจะเห็นว่าก็ให้เราอ่านค่ะมันจะบอกเราว่าหิ่งห้อยไม่อาจมองเห็นดวงอาทิตย์แต่พวกมันจะสว่างไสวที่สุดในยามที่มืดมิดนะคะแปลว่าเราจำเป็นต้องปรับเวลาค่ะตรงนี้เราปรับเวลาเป็นกลางคืนนะคะก็คือให้เราปรับเวลาไปที่เที่ยงคืนค่ะหรือตำแหน่งเวลาหนูนะ หนูหนูหนูนะคะ หรือกลางคืนหรือเที่ยงคืนนั่นแหละ พอเป็นเวลากลางคืนเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เรานะคะมาอ่านที่หินอีกครั้งหนึ่งนะ คราวนี้มันจะบอกว่าให้เราส่งผลไม้ค่ะ ก่อนหน้านี้มามันไม่มีเนาะพอเราส่งผลไม้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ จะเห็นว่ามีไฟติดอยู่ที่หุ่นตรงนี้ด้วยนะคะ จากนั้นเราไปตำแหน่งต่อไปค่ะ ไปใกล้ๆกับป้อม outpost นะคะ ด้านบนนะคะ มันจะอยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะเนี่ย มันจะอยู่ตรงป้อม outpost ด้านบน ตรงใกล้ๆ outpost ตรงนี้นะคะ ก็จะมีกองหินขึ้นมาเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครมาตอนกลางวันก็ปรับเวลาเป็นเวลาเดิมนะ โอเคไหมนะคะ เผื่อบางคนอาจจะมาแล้วมันเช้าแล้วนะคะ ก็ปรับเป็นกลางคืนเวลาหนูเหมือนเดิมเที่ยงคืนเหมือนเดิมแล้วก็มอบผลไม้เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นเราจะได้เรื่องเล่าอะไรมามากมายเป็นเบาะแสอะไรเยอะไปหมดเลยค่ะ ใครจะอ่านก็อ่านนะคะ กด Y อ่าน แต่ลีไม่อ่านเนาะลีก็พาทุกคนมาทำเลยนะคะ จากนั้นให้เราไป teleport ไปที่ป้อมพยัคฆ์เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ป้อมพยัคฆ์เหมือนเดิมแล้วให้เราหันหลังกลับ ทันทีที่หันหลังกลับคราวนี้ ทุกคนจะเห็นอะไรแปลกตาขึ้นมาท่ามกลางป่าไผ่ค่ะ ก็คือต้นไม้สีฟ้าๆเนี่ยนะคะ ตามในคลิปนะ จู่ๆนางก็เกิดขึ้นมาค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่มีนะตรงนี้ใช่ไหมจู่ๆก็เกิดขึ้นมาค่ะ พอต้นไม้สีฟ้าเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ รอบข้างดันมีไฟติดแล้วก็มีเหมือนเป็นชาวบ้านเนี่ยนะคะ ยืนงงอยู่ว่าต้นไม้เกิดมาได้ยังไง แล้วก็บอกว่าท่านเป็นคนปลูกต้นนี้หรอ ท่านทำแบบนี้ทำไมนะคะ เราบอกว่าข้าเห็นว่าเทพแห่งกวางมันอ่อนแออยู่ข้าก็เลยอยากจะช่วย จากนั้นให้เราหันหลังกลับค่ะ มาตรงจุดป้อมพยัคฆ์ที่เดิม แต่คราวนี้ก็คือตรงออกไปค่ะ เป็นหันหลังกลับเดินตรงออกไปเลย จากจุดต้นไม้อยู่ เราจะพบว่าที่แรกที่กวางเทพเคยนอนอยู่นะคะ ได้หายไปแล้วค่ะ นะคะ ตอนนี้นะคะกวางเทพได้หายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะ เราคิดว่ามันอาจจะไม่มีอะไรหรือทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่นะคะ เราสามารถทำให้น้องหายไปได้นะคะ เดินมาสำรวจตรงจุดที่น้องเคยนอนอยู่นะคะ มันจะบอกว่าน้องได้หายไปแล้วค่ะ แต่น้องหายไปไหนล่ะ การที่น้องหายไปแปลว่าอะไร แปลว่าน้องนะคะอาจจะมีตัวตนอยู่หรือน้องอาจจะแข็งแรงแล้วใช่ไหมคะ แล้ว quest ก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ ชื่อ quest ว่าคำอธิษฐานอันสูญเสียนะคะ แต่เป็นตอนที่หนึ่งนะคะทุกคนถ้าสังเกตดีๆมันจะขึ้นว่าตอนที่หนึ่งนะ แปลว่ามันจะมี part ต่อไป ซึ่งตอนนี้ต้องรอเกมอัปเดตค่ะ ถึงจะทำ part ต่อไปได้นะคะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ที่สอนทำ quest ปลุกกวางเทพนะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนถูกใจและชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลิด้วย ใครยังไม่ทันกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลิด้วยนะคะ วันนี้ลิขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่แวะเวียนเข้ามา และลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย